รองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อพบปะเกษตรกร พร้อมยืนยันมาตรการพักหนี้พักดอกเบี้ยให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 3 ปีเกษตรกรต้องอยู่ดีหนี้สินต้องปลดหรือลดลง วันนี้ครับที่โรงเรียนบ้านเกลี้ยงวิทยาอำเภอน้ำเกลี้ยงจังหวัดศรีสะเกษ นายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะได้ลงพื้นที่พบปะพี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอน้ำเกลี้ยง และพื้นที่ใกล้เคียงกว่า 1,000 คนโดยมีนายธาตรีสิริรุ่งวนิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถาบันการเงินของรัฐผู้นำฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นร่วมให้การต้อนรับ นายพิชัยชุนหวชิระเน้นย้ำว่ารัฐบาลมุ่งแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนโดยเฉพาะเกษตรกรที่ร่วมโครงการฟื้นฟูและพักชำระหนี้กับลูกหนี้รายย่อยกับธกส.ภายใต้หลักการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้เป็นการส่งเสริมและฟื้นฟูการประกอบอาชีพเพื่อให้มีศักยภาพและรายได้เพิ่มขึ้นโดยบูรณาการความร่วมมือกับส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆร่วมฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพลูกค้าพักชำระหนี้ระยะที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 จำนวน 300,000 รายรัฐบาลทุ่มงบ 900 ล้านบาทให้ความช่วยเหลือ มาตรการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรระยะที่ 2 ในพื้นที่อีสานตอนล่างเกษตรกรมีสิทธิ์ทั้งสิ้นจำนวน 268,082 รายปัจจุบันเกษตรกรยื่นเข้าร่วมโครงการแล้ว 153,427 รายคิดเป็นร้อยละ 57.23 ขณะที่จังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีธกส.ในพื้นที่ 21 สาขามีเกษตรกรที่มีสิทธิ์ร่วมโครงการทั้งสิ้น 40,893 รายสมัครเข้าร่วมแล้ว 38,613 รายคิดเป็นร้อยละ 94.42 ขณะเดียวกันครับจังหวัดศรีสะเกษยังมีการดำเนินงานฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพเกษตรกรลูกค้าพักชำระหนี้ระยะที่ 1 จำนวน 11,453 รายและระยะที่ 2 จำนวน 10,795 ราย หน่วยงานรับผิดชอบต้องจัดอบรมให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 30 กันยายน 2568 ซึ่งเมื่อทำการอบรมเสร็จตามแผนแล้วสามารถเข้าร่วมโครงการสินเชื่อเพื่อฟื้นฟูการประกอบอาชีพแก่เกษตรกรที่พักชำระหนี้รายละไม่เกิน 100,000 บาทโครงการจะเริ่มนะครับวันที่ 30 กันยายน 2569 กำหนดชำระไม่เกินวันที่ 30 กันยายน 2570 จากนั้นนายพิชัยชุณหวชิระครับได้พบปะเกษตรกรกว่า 1,000 คนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษพร้อมยืนยันว่ารัฐบาลมุ่งแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูและพักชำระหนี้กับธกส.โดยรัฐบาลยึดหลักพักหนี้พักดอกเบี้ย 3 ปี ให้โอกาสเกษตรกรได้ทำกิน เน้นเพิ่มปริมาณผลผลิต ซึ่งภาครัฐจะสนับสนุนแหล่งน้ำให้เพียงพอ และเน้นเกษตรอินทรีย์สู่เกษตรอุตสาหกรรม โดยให้มหาวิทยาลัยราชภัฏของภาคอีสานผลิตบัณฑิตที่มีความสามารถด้านเกษตรอุตสาหกรรม และพลังงานชีวมวล เนื่องจากประชาคมโลกกำลังมีความต้องการใช้พลังงานสีเขียวเพื่อการผลิตสินค้าเกษตร จึงจะมีราคาเพิ่มขึ้นอย่างเหมาะสม ที่สำคัญครับเกษตรกรจึงจะปลดหนี้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในอนาคต ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพกิตภาสกล้วยนิดข่าว สุพิชัยลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน